นี่ครับ นี่ออกก่อนครับพี่น้อง เอาเฮ้ยเป็นหนักๆอยู่เลยครับพี่น้อง เอาถืออยู่ครับผม นี่ สุดยอดครับผม ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง เอาละ ครับสวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับผม คลิปนี้ผมมีพาพี่น้องมาใส่ตุ้มปลาไหลนะครับผม ตุ้มปลาไหลผมมาหาหลังครับมื้อนี้มาบ่ไหล มันขาดเบิดบ่ได้สั่งมาใหม่ครับหรือว่าบ่ได้เฮ็ดใหม่นะครับ มีอยู่หาหลังตุ้มปลาไหลเฮาตอนนี้ก็เลยสามารถใส่ลองเบิ่งครับผม คิดอยากปลาไหลสิได้กินบ่น้อมื้อนี้ <laughs> มีอยู่หาหลังครับพี่น้อง แง่ที่ใส่ก็เป็นแง่ โครงไก่ครับผมแล้วก็สับละเอียดผสมกับไข่ไก่คือเก่าครับผม ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านเด้อครับแล้วก็ช่องอีกช่องทางนึงครับ ทางแฟนเพจนะครับเพจ Facebook ครับผม อีสานแบบบ้านๆคือกันครับผมชื่อเดียวกันนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมได้ด้วยครับ ไปครับพี่น้องกันสิคำก่อนนะครับ ใส่หาลังกับสีคำพอดีครับ ผมอาจจะใส่พี่น้องเบิ่งจากลังสองลังนะครับ ไปครับพี่น้องไปใส่ได้ครับผม นี่ครับผม โครงไก่ โครงไก่สับละเอียดครับผม ผสมกับไข่ไก่นะครับ สีใส่ได้ครับพี่น้อง นี่แหละผมก็สีใส่แถวนี้แหละครับ นี่หาหลัง ตุ่มหัวก็ได้ ครับตุ่มน้อยครับตุ่มใหญ่ ใส่แถวนี้แหละครับน้อง ใส่หมุนทางน้ำไหลด้วยครับ โอ้โหวันนี้ปลาไหลบ่มีปลาไหลหรอกครับ ขุดประมาณนี้พอครับ พอ ตุ่มเขาลงไหลนะครับพี่น้อง นี่แหละ จับปากงาดีๆก่อนครับผม ปากงาก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับปากงา ตั้งไว้แบบนี้เลยครับพี่น้อง ง่ายๆนะครับ จับเบิ้งข้างล่างจังหน่อย เป็นทั้งไหนปากงากับดิน เห็นอยู่เพียงดินพอดีส่วนมาก มันยังเข่าง่ายๆนะครับ เห็นเข่ายาก ประมาณนี้ครับพี่น้อง หลังจากนั้นเขาก็เอา เหยื่อลงไปปากหูนี่ครับ นี่ครับ เหยื่อลงนี่ครับ ลงไปเลยครับ หาหยังมาปิดจักหน่อยนะครับ ไปที่นี่ เอาใบไม้หรือเอาหญ้าหยังก็ได้ครับ ปิดฮูไปครับ นี่ครับผม ส่ำนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เอาไว้แบบนี้ได้ก็ได้ แต่ว่าเขาก็เสีย ปิดกันอายไว้จักหน่อย นี่แหละครับ เอาส่ำนี้ก็ได้เนาะ นี่ครับผม กันอายจักหน่อย นี่ครับ หลังแรกเขาก็เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปใส่ต่อกันเลยครับ หลังที่สองเขาใส่ ตรงนี้แหละครับพี่น้อง โอ้ ลมเลยครับแถวนี้ หลังที่สองอีกใส่แถวนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ตรงนี้หมดแถวนี้ครับ เดี๋ยวสุเทียกับว่าใส่ได้หรอครับ แถวนี้ก็ได้ เอาหลังที่สองใส่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวใส่พี่น้องมาอีกหลังนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวอื่นจังมาลุ้นกันครับ นี่แหละครับ ดึงแบบนี้เลย ขุดขี้ตมลงไปครับ เขาบ่ฮู้เลยครับว่า <laughs> มีปลาไหลบ่มีปลาไหล ใส่ไปสิก่อน จกขี้ตมลงไปเลยครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้อง ปากงากับพวกค่อยดีครับ นี่ครับ ลงทางไหนก็ได้ครับผม แต่ทำไม นี่แหละ เอา หลังจากนั้นก็สิคือเก่าครับ เนี่ยไก่ลงไปเลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวก็สิเอา ของหยามาปิดปากหู ปิดไว้ครับ เรียบร้อยครับผม หลังนี้ แล้วผมก็สิปิด ผมหามาปิดน้ำเนี่ยครับ ปกปิดไว้จักหน่อยครับผม <laughs> กันอาย นี่ครับกันอายกันอาย เป็นน้ำลายเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวอื่นส่งมาดูเหมือนกันครับ ขออนุญาตใส่เห็นบัตรครับ อย่าอยู่ประมาณสามหลัง ผมก็จะใส่ไปน้ำข้างในนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูน้ำกันครับอื่นเสามีอยู่ห้าหลังสีได้จากตัวว่าเนาะเนาะครับอื่นมาดูน้ำกันครับผม กราบสวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อนี้ผมกับสิพาพี่น้องมายำตุ้มดักปลาไหลนะครับ เมื่อวานดักไปหาหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนเช้านี่เขาสิมาเบิ่งน้ำกันว่าสิได้ปลาไหลบ่เนาะครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งหลังแรกเลยครับ หลังแรกก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ดูน้ำกันปลาไหลเขาวะ มิดนะครับพี่น้อง ผมมีเขาแล้วครับ บ่เขาจักตัวครับพี่น้อง มิดจีซี เอาไปต่อครับบ่เป็นหยัง ตุ่มที่สองเขาอยู่แถวนี้นะครับพี่น้อง ดูสิมานประมาณครับมือนี้ นี่ครับหลังที่สอง โอ้หมดเต็มเลยครับพี่น้อง นี่ หมดคันเต็มเลย เกี่ยวก่อนครับ โอ้ตะหมดครับผม ตะหมดเต็มอยู่ เอ้ามันปลาไหลกันนะ โอ้ปลาไหลโอ้มีครับพี่น้อง มีตัวนี้ตะหมด <laughs> เอาไปต่อครับ เดี๋ยวสามหลัง เอาไปทางเก่าครับ รุ่นหลังต่อไปครับผม ถึงไหนเนาะหลังนี่ โอ้ยบ่มีอีกเลยครับพี่น้อง บ่มีหลังนี่ก็บ่ถือ โอ้ มีปลาไหลบ่ครับแต่นี่ <laughs> เราไปใส่อะไรอยู่ เอาไปต่อครับผม รุ่นตุ้มหลังต่อไปครับผม หลังที่สี่แล้วครับเดี๋ยวสองหลังตุ้มห้องอะไร นี่นะครับ มาโน่มาโน่ครับพี่น้อง ดูน้องกันเด้อ โอ้ยแต่ป่าน้อย ป่าขับของหมดครับพี่น้องเนี่ย <laughs> ป่าน้อย ป่าน้อยก็ยังอยู่ ไหลบ่มี อ้าวว่าถึก ไปรุ่นหลังสุดท้ายเหมือนกันครับบัดที่นี่ หลังหมดแล้วครับ เอาครับ ไปเบื้องหลังสุดท้ายเหมือนกันครับผม ตุ่มเฮา สิมาโนมานครับเจ้านี่ ถือแค่ตัวครับผม ยังมันหมานจากแต้มอยู่ครับ ได้ขวบอะไรก็ไม่ได้ขวบหรอกมั้งมือนี่ <laughs> เอาเป็นยังครับผม เอามาลุ้นหลังสุดท้ายเหมือนกันนะครับเถื่อมันมาถือหลังสุดท้าย นี่ครับ นี่ออกก่อนครับพี่น้อง เอาเฮ้ยเป็นหนักๆอยู่เลยครับพี่น้อง เอาถืออยู่ครับผม นี่ สุดยอดครับผม ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ โอ้ เอาตายครับผม ตายแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตายครับผมปลาไหลตาย ตายแล้วครับ เอาเป็นยังตายก็เป็นยังครับผม ก็ถือประมาณที่เราครับ เอาละ ได้ขวบปลาไหลอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ตัวนึงก็เอาแล้วครับพี่น้องนี่ ได้ตัวเดียวแล้วครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง เอาละ บ่ผิดนะครับมือนี่ ได้ตัวเดียวครับผม ว้า มันสิว่าไรครับพี่น้องมือนี่ตอนเช้านี่ ตุ้มหัวหาหลัง ยังเข้ามาอยู่แต้มหนึ่งนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าได้กินอยู่ครับ บ่พลาดนะครับ พี่น้อง มันสิพลาดไปแล้ว ได้ตัวเดียวได้บ่หลายก็บ่เป็นหยังครับผม พอได้อยู่ได้กินนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าเข้ามาหาแก้ตัวใหม่ครับผม กับประมาณบันไดครับผม ได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านเด้อครับ แล้วก็อีกทางหนึงครับผม ทางเพจเฟซบุ๊กนะครับ อีสานแบบบ้านๆนั่นกันครับ ซื้อครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามเด้อครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปหากินนี่ยังก็ฝากพี่น้องกดกระดิ่งไว้ครับ ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ หาอยู่หากินยังก็ได้ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม เริ่มจะสายแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ